ขมิ้นขิงแล้วก็ ฟ้าทะลายโจร
สิ ขีดเดียวไม่เป็น
รอด แต่ป่วย
อันนี้รอบสอง มีขีดเดียว โอเค ผ่านฉลุย
เย้หายป่วยแล้วนะครับก็โอเครู้สึกอาการดีขึ้น เรียบร้อยแล้วนะก็ นานเหมือนกันนะป่วยคราวนี้ ก็แปลกๆเหมือนกันนะก็อยู่ดีๆปั่นจักรยานอยู่ลงมาจากเทรนเนอร์เสร็จปั๊บก็รู้สึก เพลียๆแล้วก็นั่นแหละครับก็หลังจากนั้นก็รู้สึกแบบเพลียไข้ขึ้นน็อกไปเลยหลายวันเลยนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าโอ้โหหลอนนะ <laughs> ช่วงนี้เวลาไม่สบายก็จะรู้สึกแบบหลอนมากเฮ้ยโควิดหรือเปล่านะครับ เป็นน้องโคหรือเปล่านะแต่ว่าก็ swab test หลายรอบอยู่เหมือนกันนะก็ไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ก็โอเค ก็กลับไปทำงาน หลังจากที่หยุดมานานนะครับก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานแต่ถ้าพูดถึงความแข็งแรงก็อาจจะยังไม่ค่อยกลับมาแข็งแรง เหมือนปกตินะครับก็อาจจะหยุดซ้อมต่อเนื่องไปอีกสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับพอดีไปอ่านบทความหนึ่งถึงเรื่องของสุขภาพเนี่ยแหละครับแล้วก็โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ย หลายคนก็อาจจะ เป็นกังวลนะครับแล้วก็เห็นคุณค่าของเรื่องสุขภาพเรื่องของน้องโคอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยสุขภาพมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็เราก็ต้องดูแลมันอย่างดีเยี่ยมเลยนะก็เป็นเรื่องราวของทางทิมแมคโดนัลล์เนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้ตามเรื่องของกีฬา ไตรแอธลอนนะครับไตรกีฬานะครับเขาก็ เป็นเรียกได้ว่านักกีฬาระดับท็อปเลยเขาเป็นแชมป์นะครับ 70.3 เนี่ยหลายสมัยเลยนะครับแล้วก็เขาเป็นปี 2019 นะครับล่าสุดเนี่ยเขาเป็นรองแชมป์โคนาด้วยนะครับผมล่าสุดนะครับเขาก็ปรากฏว่าเป็น heart attack หรือว่าเป็นเหมือนหัวใจล้มเหลวนะครับขณะที่กำลังแข่งขันไตรกีฬาอยู่หลังจากที่เขาว่ายน้ำเสร็จแล้วนะครับกำลังปั่นจักรยานอยู่นะครับ เขาก็รู้สึกเจ็บหน้าอกจี๊ดจี๊ดจี๊ดนะครับแล้วก็ ปั่นต่อนะครับ ซึ่งเขาเองก็สงสัยนะครับว่าเฮ้ยอันนี้มันใช่แบบว่าเป็น stroke หรือว่าเป็น heart attack หรือเปล่านะครับแต่ว่าเขาก็บอกเฮ้ยมันคงไม่ใช่หรอกถ้าเกิดเป็นคงต้องล้มไปเลย แต่ว่าไปไปมาๆนะครับเขาก็ ปั่นต่อไปแล้วก็ยังฝืนอยู่อย่างนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าฝืนจนถึงแบบว่าปั่นจบ Ironman เรียบร้อยเลยนะทั้งวิ่งทั้งว่ายทั้งปั่นจบหมดเรียบร้อยนะแต่ว่านะครับหลังจากที่แข่งจบไปแล้วนะครับวิ่งว่ายปั่นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ1ชั่วโมงเขาก็อาการยังไม่ดีขึ้นเขาก็โทรหาภรรยานะครับแล้วก็ลองปรึกษาทางภรรยาภรรยาเขาก็เป็น เรียกว่าเป็นนักไตรกีฬาเหมือนกันนะครับสุดท้ายนะครับก็เลยรีบวิ่งไปที่โรงพยาบาลนะครับหมอก็วินิจฉัยว่าเป็นเหมือนเป็นลิ่มเลือดนะครับติดนะครับที่ทางเข้าหัวใจนะครับ ก็ทำให้เลือดนะครับไม่เข้าไปเลี้ยงหัวใจนะครับเขาก็สุดท้ายนะครับก็ต้องผ่าตัดแล้วก็ปัจจุบันก็ดีขึ้นโอเคนะครับแต่ว่าก็เขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นก็ทำให้เขาเหมือน mindset ในการ ใช้ร่างกายหนักๆอะไรครับการออกกำลังกายนะครับมันก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับผมได้อ่านเรื่องนี้นะครับมันก็ทำให้เราคิดนะเฮ้ยบางคนที่เขาแบบดูแลสุขภาพแล้วก็ฟิตจัดๆเขายังเป็นเลยนะครับเขายังมีโอกาสที่เป็นสโตรกเพราะฉะนั้นนะครับมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเราก็ต้องอย่าลืมว่าเราต้องทำแต่พอดีนะครับแล้วก็อย่าลืมว่า1ปัจจัยที่สำคัญของเราก็คือการออกกำลังกายเพื่อความสนุกสนาน องค์ประกอบในเรื่องของความสนุกความบันเทิงนะครับเราก็อย่าลืมแล้วก็อย่าทิ้งตรงนั้นไปนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับก็ยังจะสนุกสนานกับการขี่จักรยานอยู่นะครับก็เดี๋ยว วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เอาเรื่องราว คิดว่าน่าสนใจนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับเพราะว่าคิดถึงนะครับไม่เจอกันตั้งอาทิตย์หนึ่งนะครับยังไงก็เดี๋ยวจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันต่อเนื่องแล้วกันนะครับช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ซ้อมเท่าไหร่นะครับแต่ว่าต่อให้ไม่ซ้อมนะครับเราก็อัพรถได้ <laughs> ก็เอาเป็นว่าหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะมีความสุขนะครับแล้วก็ยังไงชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับแล้วเจอกันครับ